พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
วันนี้ก็เป็นงานที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังนะครับท่านกรุณามามอบนโยบายให้แบงก์รัฐทุกแห่งร่วมดำเนินการที่ออกมาตรการสองส่วนนะข้างหนึ่งก็กระตุ้นเศรษฐกิจข้างหนึ่งก็บรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสงคราม tariff แม้การเจรจาไม่ยังไม่สิ้นสุดก็ตามแต่ว่าน่าจะเกิด Impact ได้บ้างบางส่วนให้เร่งออกมาตรการเพื่อวัตถุประสงค์สองอันนี้ทุกทุกแบงก์ก็มารับโจทย์ต้องรีบกลับมารายงานอีกครั้งหนึ่งดำเนินการจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าในส่วนที่ท่านกล่าวถึงออมสินด้วยความที่เรานำเสนอไปล่วงหน้าแล้วอยู่ระหว่างการดำเนินการโดยมีโครงคร่าวๆที่ท่านเล่าให้ทางผู้สื่อข่าวฟังอย่างเช่นเป็นโครง soft loan เรามี soft loan ของเราอยู่แล้วตัวเดิมออกเมื่อกรกฎาคมปีที่แล้วแสนล้านเนี่ยจริงๆระยะเวลาอนุมัติเนี่ยถึงสิ้นปีนี้ระยะเวลาการเบิกถึงสิ้นปีสิ้นปีหกเก้าแต่ปัจจุบันแสนล้านเนี่ยใช้ไปแล้วประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านอันนั้นเรื่องหนึ่งวันนี้เราพูดถึง soft loan อีกตัวหนึ่งซึ่งเราจะทำเพื่อมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสงครามการค้าด้วยอันนี้จะเป็นตัวใหม่ที่ขึ้นมาแต่ว่าก็ยังเป็นโครงอยู่นะครับโดยหลักก็คือวัตถุประสงค์สองส่วนนั้น target แน่นอนพุ่งเป้าไปที่ exporter ที่รับผลกระทบ exporter supply chain ของ exporter เอส เอ็ม อี ทั้งหลายที่ผลิตสินค้าแต่อาจจะมีแข่งขันกับสินค้าจากต่างประเทศที่ที่จะไหลเข้ามาในเมืองไทยส่วนนี้แล้วก็รวมถึง เอส เอ็ม อี ทั่วไปด้วยเราอาจจะ target พิเศษเช่นไปที่อสังหาริมทรัพย์บางส่วนหรือท่องเที่ยวบางส่วนที่ท่านให้นโยบายไว้อันนี้ก็จะเป็นโครงคร่าวๆก่อนทั้งหมดต้องมีกระบวนการที่เราต้องดำเนินการภายในของธนาคารมาภายในแล้วก็ไปที่กระทรวงเพื่อเข้าครม.ต่อไปใกล้เคียงกับเดิมแต่ว่าจะ target มากขึ้นจากที่ broad เลยว่าใครก็ได้อันนี้จะ target มากขึ้นไปสู่จุดที่มีปัญหานะครับอันนี้ก็เป็นตามนโยบายที่ท่านรัฐมนตรีว่าการให้สั่งการไว้เมื่อสักครู่ของเราออมสินเสร็จแล้วนะครับเป็นกระบวนการภายในเท่านั้นแต่ว่าของแบงก์รัฐอื่นก็รับ นโยบายแล้วก็เดี๋ยวจะรีบกลับมารายงานท่านรัฐมนตรีว่าการอีกครั้งหนึ่งว่ามาตรการของแต่ละแบงก์จะเป็นอย่างไรบ้างเราจะเอา funding ของเรา balance งบดุลของเราปล่อยสินเชื่อตัวนี้ให้กับแบงก์พาณิชย์ที่จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วไปปล่อยต่อของเดิมตัวตัวที่แล้วคือ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวใหม่ก็น่าจะใกล้เคียงประมาณนั้นยังอยู่ระหว่างการดีไซน์แล้วก็มีภาพรวมกว้างๆด้วยส่วนเรื่องมาตรการอื่นที่เราอาจจะออกมาเมื่อกี้ที่ท่านกล่าวเลยเมื่อกี้ก็คือว่าเราก็จะดูว่าใน portfolio ของเรามีลูกค้าไหนที่รับผลกระทบจากการแข่งขันบ้างนะครับซึ่งอันนี้ต้องไปสำรวจนะครับลูกค้าต้องต้องต้องมาแจ้งเรายกตัวอย่างเช่นคนที่ผลิตสินค้าตอนนี้แข่งไม่ไหวละกับสินค้าต่างประเทศที่เข้ามาหรือ supply chain ต่างๆพวกนี้เดี๋ยวเราจะออกมาตรการลดดอกเบี้ยให้เลย สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ รุ่นนี้ลูกค้าปัจจุบันแสนล้านเป็นเงินออมสินทั้งหมดออมสินทั้งหมดปล่อยให้กับแบงก์พาณิชย์ไปปล่อยต่อตอนนี้ต้องคอยประเมินลูกค้าต้องต้องแจ้งเราอันนี้ลูกค้าปัจจุบันเพราะว่าเวลาพูดถึงกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่กว้างนิดนึงเช่นผลิตสินค้าตอนนี้มีสินค้านำเข้าต่างประเทศมาตีแล้วสู้ไม่ได้ครับกลุ่มนี้เขาต้องเขาต้องบอกเราเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ลด สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เช่นเคยจ่ายดอกเบี้ยอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ก็ลดลงมาเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ประมาณอย่างนั้นครับอันนี้อันนี้จะออกเลยจริงๆก็คือออมสินก็มีขีดความสามารถเป็นแบงค์ที่งบดุลค่อนข้างใหญ่สามารถช่วยได้โดยไม่ได้ใช้เงินชดเชยจากรัฐบาลถ้าแสนล้านหมดอาจจะเป็นจะขยายก็สามารถดำเนินการได้นะครับขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลไม่ได้ขอชดเชยนะครับรัฐมนตรีคลังชัดเจนนะว่าแบงก์รัฐต้องลดกำไรลงมาแล้วก็มาช่วยคนนะครับช่วยสังคมช่วยธุรกิจนะครับอันนี้ก็ดำเนินการนโยบายแต่ว่าก็ลดมาในระดับที่ไม่ทำให้เราเสียสูญเสียความแข็งแรงอาจจะต้องลดกำไรบ้างมาช่วยคนครับอันนี้ก็เป็นนโยบายที่ท่านเมื่อกี้ท่านมอบชัดเจนนะครับ soft loan เราปล่อยให้แบงก์พาณิชย์ไปปล่อยต่อเพราะฉะนั้นคนที่ปล่อยสินเชื่อตรงจะอยู่ที่แบงก์พาณิชย์นะครับ